โอเค ต่อนะคะ เรามาดู การเปรียบเทียบเศษการเปรียบเทียบจำนวนคละนะคะ ตัวอย่างที่3ทีนี้ข้อนี้เศษ 24 ส่วน 10 กับ 2 เศษ 2 ส่วน 3 อันนี้เป็นการเปรียบเทียบอะไรคะ เศษเกินใช่ไหม เพราะว่าตัวเศษมันมากกว่าตัวส่วนนะคะ เศษเกินกับจำนวนคละ ง่ายแล้วนะ ข้อนี้น่าจะง่ายอยู่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย วิธีทำ อย่างแรกนะคะ เราต้องมาดูก่อนว่าเราจะทำตัวส่วนให้เป็นเท่าไหร่นะคะ ตัวส่วนของมันคือ 10 กับ 3 ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเอา 10 กับ 3 มา ตั้งหาร มีอะไรที่แบบสามารถตั้งหาร 10 กับ 3 ได้ลงตัวทั้ง2จำนวนไหมคะ ถ้าไม่มีนะคะ ถ้าไม่มีให้จับ 2 ตัวนี้เนี่ยมาคูณกันเลย 10 3 เป็น 30 นะคะ ฉะนั้น ตัวส่วนที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือ ทำให้มันเป็น 30 นั่นเองค่ะ ตัวแรกเศษ 24 ส่วน 10 มาอย่างนี้ก็ง่ายเลยเพราะเป็นเศษเกินมาแล้วนะ ไม่ต้องทำให้ไม่ต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินอีกนะคะ 24 แล้วก็มาดูที่ตัวส่วนของมันนะ ก็คือ 10 นะคะ 10 ทำอย่างไรจะเป็น 30 ก็เอา 10 ไปคูณกับ 3 นะคะ 24 คูณ 3 ได้เท่าไหร่ ติ๊กตอก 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 <laughs> คิดไม่ออกนะคะ ก็ตั้งคูณเลย 24 คูณ 3 3 4 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 3 2 เป็น 6 บวกทด 1 เป็น 7 ได้แล้ว เศษ 72 นั่นเองค่ะ ต่อไป 2 เศษ 2 ส่วน 3 นะคะ อันนี้คือจำนวนคละ ฉะนั้นเราต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ จำได้ไหมคะ ให้เอา 2 คูณ 3 แล้วก็บวกกับ 2 ตัวนี้นะคะ 2 3 2 3 เป็น 6 นะ บวกกับ 2 เป็น 8 ได้เศษเป็น 8 นะคะ ตัวส่วนเป็น 3 เหมือนเดิม ต่อไป เราจะทำ ตัวส่วนที่เป็น 3 ให้เท่ากับ 30 นะคะ คือ 3 คูณอะไรได้ 30 ก็คือ 3 คูณ 10 ใช่ไหม เมื่อคูณข้างล่างแล้วก็ต้องคูณด้านบนนะคะ 80 คูณ 10 เท่ากับ 80 นะคะ ได้แล้ว แปลงร่างมาใหม่แล้วนะคะ จะได้ว่าข้อนี้ง่ายนะ จะได้ว่า เอามาเลยเศษ72ส่วน30เปรียบเทียบกับเศษ80ส่วน30นะคะเราก็เปรียบเทียบแค่72กับ80เพราะว่าตัวส่วนมันเท่ากันแล้วนะคะ72เป็นยังไงกับ80คะ72มันน้อยกว่าใช่ไหมคะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบว่า น้อยกว่านั่นเองดังนั้นแปลงร่างมันกลับไปเหมือนเดิมนะคะ เศษ72ส่วน30ตึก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 มาจากเศษ24ส่วน10นั่นเอง กลายร่าง แปลงร่างกลับไปเหมือนเดิมนะคะซึ่งน้อยกว่า เศษ80ส่วน30มาดูซิร่างเดิมของมันคือ2เศษ2ส่วน3นั่นเองนะคะจบแล้วข้อนี้ตอบว่ามัน น้อยกว่านะคะ ตอบ เศษ24ส่วน10น้อยกว่า2เศษ2ส่วน3โอเคจบแล้วตัวอย่างที่3นะคะต่อไปตัวอย่างที่ครูจะนำมาฝากข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ4นะคะก็คือเปรียบเทียบ1เศษ9ส่วน18กับ เศษ25ส่วน14อันนี้ก็ ง่ายๆเหมือนกันเนาะเพราะว่าเป็น จำนวน เดี๋ยว เป็นจำนวนคละกับเศษเกินนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวส่วนของมันก่อน18กับ14นะคะ เราจะมาดูว่าเราต้องทำตัวส่วนให้เป็นเท่าไหร่นะคะ ทด 18กับ14มีอะไรที่หาร2ตัวนี้ลงตัวได้บ้างนะคะ18กับ14เนี่ยเป็นจำนวนคู่ฉะนั้นมันต้องหารด้วย2ลงตัวแหละเนาะ2คูณอะไรได้18ก็คือ2คูณ9นะคะ2คูณอะไรได้14 2 7เป็น14 9กับ7นะคะ มีอะไรที่หารลงตัว2ตัวนี้ไหม ถ้าไม่มีนะคะก็ จับ3ตัวนี้นะคะมาคูณกัน2คูณ9คูณ7ควรจะคูณอะไรก่อนดี9 7เป็น63เนาะคูณ2 63คูณ2คือ63บวกกัน2ตัวนะก็คือ126โอ้เยอะเยอะอยู่นะ126อันนี้ทด ตัวส่วนของเราต้องเป็น126นะคะ วิธีทำ วิธีทำ 1 <laughs> 1เศษ9ส่วน18 1เศษ9ส่วน18ทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะคะ เอา1คูณกับ18เป็น18บวก9เป็น27ได้เศษ27ส่วน18นะคะ ครูต้องการให้ ตัวส่วนที่เป็น18นี้ กลายเป็น126นะคะ18คูณอะไรถึงจะเป็น126 18คูณอะไรนะ น่าจะ ให้สังเกตตรงนี้แล้วกันลองเอา18คูณ7ดูนะคะ8 7 56ใส่6ทด5 7 1เป็น7บวกตัวทด5เป็น12โอเคฉะนั้นต้องคูณกับ7นะคะ18คูณ7โอเคได้126แล้วนะ นี้สิ่งที่เราต้องหาเนี่ยก็คือ27คูณ7นะคะตัวนี้27คูณ7 7 7เป็น49 7 2เป็น14ใช่ไหม 14บวกตัวทด4เป็น18เนาะก็จะได้189นะคะ ฉะนั้นตัวนี้แปลงร่างใหม่แล้วเป็นเศษ189ส่วน126ค่ะ ต่อไปเศษ25ส่วน14นะคะ อันนี้เป็นเศษเกินอยู่แล้วนะไม่ต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะคะ เอ้ยขอโทษ <laughs> เป็นเศษเกินอยู่แล้วฉะนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะแค่ทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก็พอ เศษ25ส่วน14นะคะนักเรียนอย่าหลงตามครูนะ อยากให้ตัวส่วนเป็น126ก็สังเกตเอาตัวนี้แล้วกันนี่ ลองเอา14คูณกับ9นะคะ4คูณ9 4 9เป็น36ใส่6ทด3 9 1เป็น9บวกตัวทด3เป็น12โอเคฉะนั้น14ของเราต้องคูณ9เมื่อคูณ9ข้างล่างก็ต้องคูณ9ด้านบนนะคะ เอาละ ทีนี้ 14 คูณ 9 เนี่ยมันได้ 126 แล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องหาก็คือ 25 คูณกับ 9 นะคะ ใครที่แบบถนัดสูตร 25 นะคะ ก็ ใช้สูตร 25 เลยเนาะ 25 คูณ 9 เดี๋ยวยังไม่พูดถึงดีกว่าเนาะ อ่ะ ถ้าคูณแบบธรรมดาเนาะ 9 5 ก็ 45 9 2 เป็น 18 บวกตัวทด 4 เป็น 22 นะคะ ก็จะได้เป็นเศษ 225 ส่วน 126 นะคะ แปลงร่างใหม่แล้ว จะได้ว่า เอาตัวนี้มาเลย เศษ 189 ส่วน 126 เปรียบเทียบกับเศษ 225 ส่วน 126 เราก็ดูแค่ตัวเศษนะคะ 189 มันเป็นยังไงกับ 225 คะ มันน้อยกว่าใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อนี้เลยตอบว่ามันน้อยกว่า เพราะว่าเราเนี่ยทำตัวส่วนให้มันเท่ากันแล้วนะคะ ดังนั้น แปลงร่างมันกลับไปเหมือนเดิมนะคะ แปลงร่าง มองเห็นไหม อันนี้แล้วกัน แปลงร่างกลับไปเหมือนเดิม เศษ 189 ส่วน 126 ก็คือ 1 เศษ 9 ส่วน 18 นะคะ ซึ่งมันน้อยกว่า เศษ 225 ส่วน 126 กลายร่างไปเหมือนเดิมก็คือ เศษ 25 ส่วน 14 นะคะ ตอบได้เลยว่ามันน้อยกว่านั่นเอง ขีดเส้นใต้2เส้น 2เส้นไม่มาให้อีกแล้ว เขียนเป็นตัวเลขไทยให้สวยงาม เศษ 25 ส่วน 14 ค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเปรียบเทียบเศษส่วน และจำนวนคละเนาะ เป็นเน้นว่าเป็นจำนวนคละเนาะ ก็ เหมือนกับการเปรียบเทียบเศษส่วนเลยนะคะ ก็จะมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือการ ทำ จำนวนคละให้เป็นเศษเกินแค่นั้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็พอแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับตัวอย่างก็มีมาให้ 4 ตัวอย่างด้วยกัน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ หากใครไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถย้อนไปดูหลายๆครั้งนะคะ หรือว่า จะ ถามนะคะ จะคอมเมนต์ถาม หรือว่าจะทักแชทถามยังไงก็ได้นะคะ ได้หมด โอเค วันนี้พอสวัสดีค่ะ